บ้านนาดีตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้วนะครับ <laughs> นี่ครับมัน พ่อใหญ่เนาะเพิ่นกะสาน กะตา กะตานี่กะตาไม้ไผ่
จังหันตาไป
กะตาไปจังหันเพิ่นว่า
ไปวัด
ไปวัดไปว่า
ซื้อของซื้อหยังซั่นแหล้ว
ไปซื้อของไปตลาด
ตลาด
ไพ่กะตา นะครับ กะตาของบ้านนาดี
โอ้ คันใส่ห่วงแข็งแล้วมันงามเลย
นี่เพิ่นจักสานเพิ่นเฮ็ดเป็น เพิ่นก็เฮ็ดกะตาเฮ็ดติบข้าว เป็นเบิดซุอย่างคันสั่งมานะพี่น้อง คันสั่งมา
มักลายใดติบข้าว
นี่เพิ่นว่ามักลายใดก็ สั่งมา เป็นลายที่เป็นตัวหนังสือ เป็นดอกไม้ รูปเป็นรูปช้างรูปกระต่ายเป็นเบิด
ดอกผักแว่น
ดอกผักแว่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิด
ผักแว่น
บ้านนาดี นะครับ บ้านนาดี ตำบลโคกนาโก ป่าติ้วยโสธร นี่แหละครับพี่น้องนี่ กะตา นี่ยังบ่ทันแล้วที่นี่ ถ้าแล้วมันสิงามกว่านี้ เพิ่นก็มี กันแล้วเพิ่นก็สิเอาสีมาทา เอาสแลกมาลง นะครับ เฮ็ดให้มันงามขึ้นแล้วก็ ราคาส่งก็บ่แพงดอกส่งหลายปานใด
ราคาส่ง200
ราคาส่ง200นะครับนี่ นะครับราคาส่ง กันสั่งมาเพิ่นก็เฮ็ด นะครับเฮ็ดส่ง เฮ็ดขายปลีก บ้านนาดีนะครับ บ้านนาดีบ้านใหญ่บ่พ่อใหญ่
ร้อยนั่นแหละร้อย
บ้านนาดีกับบ้านใหญ่เติบนะครับ เกือบประมาณ เกือบ200หลังคา นะครับ
ร้อยกว่าแน่
นะครับ บ้านใหญ่เติบบ้านเจริญ นะครับ
เจ้านายมาดู
จะเพิ่นว่าเจ้านายมาดูบ้านนี้เป็นบ้านเกษตร
มาเยี่ยมก็จะ
บ้านเกษตร เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูก บักพริกหลายนะครับบักพริก
ขายกูมื้อแล้วพริกนี่
บ่
เริ่มเก็บอยู่นี่
พริกดิบนี่บ่
พริกสุกก็คือเอาเนี่ย
พริกสุก
ขายมื้อละตันกูเด้
ครับเพิ่นเป็นบ้านเกษตรเฮ็ดบักพริก สวนเกษตรเฮ็ดบักพริกทงนะครับ เฮ็ดทงขายปลีกก็ขาย นะครับ บ้านนี้ คือว่ามื้อนี้เพิ่นมีการมีงานนะครับงานหยังของเพิ่นน่ะ
กงบวช
งานบวชนะครับพี่น้องงานบวช ได้ยินข่าวว่าคณะกลองยาวเพชรดอกคูณนะครับ เพชรดอกคูณ ที่มาแห่นาคอ้อมบ้าน
วันนี้ก็มาเฮียนหลัง
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นก็ว่ามีงาน บวชคือกัน สำหรับมื้อนี้นะพี่น้องมื้อนี้ งานบวช นะครับคณะกลองยาวประมาณจักโมงพ่อใหญ่
ที่แห่ประมาณ เด้อเที่ยงเที่ยงนี่ล่ะ
เที่ยง
เที่ยงกว่าๆเนี่ยนี่ล่ะ
ครับประมาณบ่าย
บ่ายแน่
บ่าย 1บ่าย 2เนาะเพิ่นว่า ครับก็จักหน่อยก็สิพาพี่น้องไป เบิ่งกลองยาวไปแห่นำเพิ่น
มื้อนี้มันไข้หน่อยมันบ่แดด
ใครอยู่เพิ่นว่ามื้อนี้มัน อากาศมันดี
อากาศมันดี
บ่แดด แต่ว่าก็ฮ้อนคือเก่านั่นล่ะ ฮ้อนคือเก่านอนบ่ค่อยหลับดอก มันฮ้อนมันเอ้านะครับ เดี๋ยวจักหน่อยพาพี่น้องไป แห่กลองยาวเพิ่น ครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be.